ปลาครับมีปลาครับ สวายครับ โลกว่า2 โลได้ครับ
โอ้ ไม่ใช่แหละ
สวัสดีครับ อาร์มบ้านสวนครับ
เนี่ย
วันนี้มาเจอกันเช้ามืดครับตี 5เวลาเดิมครับ เบ็ดตามน้ำครับวันนี้
ลงน้ำเดี๋ยวดูสอง
เปิดหัวมาก็เบ็ดติดเลยครับ ติดข้างล่างครับ เบ็ดตามน้ำนี้ลงไว้3 เส้นครับ3 เส้น แล้วก็มีเบ็ดราวอีก5 เส้นนะครับ
เอ้าลงก็ลง
ลงอีกแล้วเหรอ
ก็ผมบอกอย่างนี้เดียวดีจะป่า ตัวขนาดนี้มันจะ
เบ็ดติดครับ น่าจะต้องลงน้ำครับ ก็หลังจากติดปากก็ เงียบไปนะครับ เหมือนจะเจอปลาครับ ก็จะเป็นสวายนะครับเพราะว่าเหยื่อเป็นมะเดื่อนะครับ ตัวเล็กกับตัวใหญ่แค่นั้นเองนะครับ
จะเข้า
โอ้โห <laughs> วิ่งจี๊ดครับ วิ่งจี๊ดเลย น่าจะไซส์ใกล้เคียงกันแหละครับ วิ่งครับสวาย น่าจะโตกว่าตัวแรกนะครับ
วิ่งจังวะ
สู้ครับสู้ครับ
เฮ้ย
<laughs> วิ่งไปจะบอกเลย มาแล้วครับ โตตัวแรกครับ
โหติดนิดนึงจิ๊บหาย
ติดนิดเดียวเอง ครับลุ้นกันต่อครับ2 แต้มแล้วครับ
น่าจะมี
ใช่เปล่า
อยู่แกลงไกลๆไม่ได้ยินไม่มีปลา
ครับข้างหน้ามันจะมีปลานะครับ
ยังไง ดูดิ
มีไหม
ใหญ่ใหญ่ อ้าว
อ้าวไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ทีเดียวเองอะไรวะ
กวนตีนสัตว์เลย
<laughs> หลุดแล้วครับ
อะไรปลา
มันปลาอะไรก็ไม่รู้ตัวเล็ก
กวนตีนไอ้เวร
หลุดไปแล้วครับดิ้นตูมเดียวครับไปเลย <laughs> กำลังจะเดินตั้งท่าเลย
เออผมก็ว่ามันไม่ดึงเลยวะ ตะโกบเหรอ อะไร
นี่ปลาอะไรลูกสวาย
หลายหลายน้อย
อะไรวะดิ้นแค่ตูมเดียว
แต่เราไม่เอา
สวายครับเล็กครับ
ตัวกำลังแทงเลย
แทงติดนิ้วเลยนะแบบเนี้ย <laughs>
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวปล่อยไปครับตัวเล็กครับ
ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่หลุดจะได้นะครับแหมส่งตัวเล็กมาแทน <laughs> ปล่อยไปครับ อีกปีนึงครับค่อยมากินใหม่
หลุดสาย ไอ้เหี้ย
ใกล้จะสุดเบ็ดแล้วครับ ข้างหน้าเหมือนจะมีปลาอีกตัวหนึ่งนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ปะ
เฮ้ย เฮ้ยใช่ดิ
ปลาหรือปลา
ใช่ไหม เออ ว้าว
ป่า
เนี่ย อะไรเนี่ย
กอบพงเลยดิ
เล่นน่าจะพันอยู่ เนี่ย ผมบอกแล้วฟังต้องมีปลา
มีปลาครับมีปลาครับ
ผมว่าอยู่อะไรมันดึง
<laughs> ลุ้นตั้งนานนึกว่าติดป่า
ผมว่า
ไปแล้วมั้งปุ๊บเดียวอ่ะ
ไม่ไปผม เป็นดูด้วย ผมบอกแล้วมันมีอะไรยืดอยู่เนี่ย
<laughs>
พันขึ้นหน่อยนึง
สับขึ้นมา โอ้ตัวนี้ตัวสวยครับอ้วนเลยครับ
ตัวเท่าเมื่อกี้เลยตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้อ้วนครับตัวนี้อ้วนครับ หนอกขึ้นเลยตัวนี้ ระวังนิ้วตีน
หลุดแล้ว
ดิ้นดิดจัง นี่ครับดูกันต่อครับ
นึกว่าจะไม่ให้กูซะแล้ว
มาเดือเราทำงานดีนะครับวันนี้ หลุดไปหนึ่งปล่อยไปหนึ่งก็5ตัวแล้วครับถือว่ากินดีนะครับถือว่ากินดีเลย
อืม ไหน
มีอีกเหรอ
ยังอยู่ นี่ก็ไม่ใช่แล้วนะเอ้ย
ใช่เปล่า
ไปตุ้มเด้งอ่ะ ปล่อยไว้บนป่ามันจะขึ้นไปกินเลยลูก จะขึ้นไปกินบนป่าเลยลูก กระดุกเกินนะ ไม่ใช่ตุ้มเด้งตุ้มเด้ง
ไปลุ้นเส้นถัดไปครับ เส้นนี้หมดแล้วครับ ได้มา3แต้มครับ เส้นที่2ครับ เส้นนี้ยาวๆเลยครับ ยาวเส้นแรกนะครับ
มาแล้วสังว่า
ฮะ
สังว่า
เปิดหัวแล้วล่ะ นี่ครับสังวาสครับ <laughs> มาแล้วครับ
เอาตะกร้ามา ดันมันเฮ้ยไม่ต้องดันนะเดี๋ยวโดน
ไปนั้นเนี่ย
เดี๋ยวปลามันดิ้นมาจึกหลัง ขวางมันอ่ะ
ขวางแล้วยับได้
หนึ่งหนึ่งสอง
เปิดไปแล้วครับ1แต้มครับ
มาแล้วขยแย่เลย
<laughs> ขยงธงครับ
มีเลย ไอเดือนแม่งแดกทุกปลา ใช่ขาวเจอก็ซัดไม่เหลือเพิ่งก่อนก็ได้ตัว4 โลว่า มาแล้วสักวัดยักษ์
สังวาสอะ <laughs> ก็เรายังไม่เจอเป้าหมายที่แท้จริงนะครับเดี๋ยวถ้าเจอแล้วจะบอกครับว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเรานั้นคืออะไร
อย่างยักษ์อะ
<laughs> เคยลงมาแล้วครับเมื่อก่อนก็เคยลงครั้งแล้วล่ะ ตอนก่อนช่วงน้ำขึ้นนะครับอันนี้น้ำลงนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำก็ลงมาแบบ ปกติแล้วครับ ต่ำจากถนนประมาณสัก 4-5 เมตรแล้วครับ ลงมาเยอะมากแล้ว แต่ยังตกปลาริมฝั่งไม่ได้นะครับยังตกหน้าริมไม่ได้ครับเพราะยังเละอยู่ครับน้ำต้องลงอีกครับ หัวรอยังไม่โผล่นะครับโผล่มาแค่ ป่าที่ขึ้นอยู่บนหัวรอเฉยนะครับหัวรอยังไม่โผล่
เหี้ย ไปพัดยับเลย
ให้มา3แต้มเงียบเลย
หมาแย่ ได้ว่าเป็นโล
สาวาดไม้1ตัวแล้วครับ
อย่างนี้เดี๋ยวก็โตยาวเดี๋ยว มาแล้วพี่ใหญ่ยักษ์
มีปลาอีกแล้วครับ
เป้าหมายเจอ
ขยงธงครับ
ได้แบบไม่เล่
ตัวใหญ่มากนะครับเราตกกุ้งเราก็เจอนะครับขยงธง
เท้าไม่ขึ้นมันโฉบมาเลย เฮ้ย เชี่ยเลย
ฮะเป็นเงไปแล้ว สวายมาโฉบไปแล้วมั้ง
ไม่ใช่นะ
สวายอาจจะมาโฉบไปหน่อยหนึ่งนะ เราใส่เบ็ดตัวเล็กไว้นะครับอันนี้ ใส่เบ็ดตัวเล็กไว้ เพราะระหว่างปลาเล็กกินด้วยนะครับ มันก็เลยจะเงง่ายหน่อย ถ้ามีปลาใหญ่มานะครับ <laughs>
ใหญ่เกินขนาดมาตรฐาน
ติดอีกแล้ว มีปลาเปล่าดูก่อน
เยอะ
เผื่อมีปลายักษ์ใหญ่อยู่ข้างล่าง
กูต้องลงใช่ไหม กูต้องลงเอากูลงให้ได้ อะไรวะ
<laughs> ไม่ออกด้วย เนี่ยหลุดแล้วหลุดแล้วเฮ้ย
เฮ้ยไปเลย ฉลาด
<laughs> ปลาสลาด
อ๋อเฮ้ยปลาไม่มี
เออ มันเงียบกริบเลยวะ เงียบกริบเลยครับ
คาดหวังเยอะไม่ได้
<laughs> คาดหวังไว้เยอะเกินไป ให้มา5 แต้มเอง
เนี่ยโอ้โหเบลเลอร์น้ำเงิน
ปลาละ ปลาน้ำเงินเนาะ
เออ
เฮ้ยจริงดิ
ไอ้ฟ้า
ปลาเป้าหมายมาแล้วครับ ดีนะ
เออ
ปลาน้ำเงินครับปลาน้ำเงินครับ ปลาราคาครับปลาราคา
ไป
มาแล้วครับสวยงามนี่ครับปลาเป้าหมายครับ ปลาน้ำเงินครับนี่แหละครับเป้าหมายที่แท้จริงของเรา ยัดไปข้างในเลย โอเคครับมาแล้วครับ1 แต้มครับ นี่คือเป้าหมายที่แท้จริงนะครับ
ดีเดี๋ยวก็
เป้าหมายที่แท้จริงคือตัวนี้เลย
อย่าหยุดแค่ เบ็ดเดี๋ยวเบ็ดหมด เฮ้ย
มีปลาอีกเหรอโอ้มีปลาอีกครับ อะไร
เอากว่าใหญ่กันนี่
น้ำเงินเหมือนเดิมมาครับมาอีกตัวหนึ่งครับ ใจเย็นใจเย็นผมไม่มีสวิงอีกแล้ว
ไม่ต้อง
มันชัวร์ดีไง อย่างนี้มันตื่นเต้นเลยเดี๋ยวโอ้โห น้ำเงินไทยสวยๆครับ แจ๋วครับ350ต่อ1กิโลกรัมนะครับ ปลาน้ำเงิน
ไอ้สัตว์ งับวิ่งตอน
2ตัวติดต่อเลยครับ รู้สึกดีขึ้นมาเยอะเลยครับได้2แต้มนี้มานะครับ เหรอ นี่ ได้เรื่องเลยนะถ้าแบบนี้นะ
ผมว่าใช่ว่ะ เนี่ย
ปลาอะไรครับ
ใช่ไหมเนี่ย
อีก1แต้มครับข้างหน้าครับ
ใช่อีกแล้ว
ใช่ดิมาอีก1แต้มครับน้ำเงินครับ
เดี๋ยวว่า
ไอตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวหลุดซะกัน เดี๋ยวก็เด่น ขึ้นมาขึ้นมา ติดดีไหมน่ะ ไม่ล่านานจังไง อีก1แต้มครับโอ้โหสับหลุดเลยใช่ไหมหลุดง่ายมาก มันไม่เข้าเงี้ยงเบ็ดเหรอวะ
ไม่รู้แม่ง
เนี่ยมันอาจจะดิ้นจนแผลเลิ่งแล้วไง3แต้มครับแบบต่อเนื่องครับน้ำเงิน
แล้วทำไมขึ้นใหญ่
ตรงนู้นปลาอะไรวะ สังวาสมาอีก1แต้มครับ นี่ปลาอะไรเนี่ย
โอ้ยดู เนี่ยขึ้นเยอะเลยว่ะ
นี่ปลาอะไรเนี่ย
โหไปเนี่ย
ไปเยอะ <laughs> อะไรวะ
คือว่า
หลุดอีกแล้วครับสังวาสครับ2ตัวแล้วครับ ติดมาได้ตั้งนาน แล้วเก็บมันหลุดนี่เอง
คือดีจัดใช่
<laughs> สว่างขึ้นดีมากครับแถวนี้
อุ้ย อ๋อไม่ได้ชาติถึงแล้ว
สว่างขึ้นเยอะเลยครับ
อยู่กับเป็นอาณานิคม
เมื่อเช้าตอนเลาะก็มีเรือมาเลาะอยู่ข้างหลังเราอีกลำก็ได้เหมือนกันนะครับสวาย
พอกันเนี่ย โอ้มาก
เอาอะไรเอาให้ได้นะตัวเนี้ย
ตัวน้อยไอ้เหี้ย
เออตัวนี้เอาให้ได้นะ เฮ้ย <laughs> แหมตัวเล็กนี่ได้เลย ตัวใหญ่หลุด
ใหญ่เลย หน้านั้นอีเชิงนี่ขึ้นเป็นภูแตก
เหรอ
สวายเออปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หรือว่าเราไม่พอแค่นั้นเราต้องต่อ
ต่ออีกสักหน่อย
เออเราหมดกำมังเนี่ยยาวไปนู่นเลย แล้วตรงนี้หมา
เราต้องดูทำเลไว้นะครับดูทำเลไว้ ตรงไหนมันมีบ่อมีก้อนหินมีอะไรครับ
เออขึ้น
เนี่ยครับจำทำเลไว้ได้ก็มาลงผ่านพาดไปเลยครับ
เขา
ปลามันก็จะมาอยู่แถวๆนี้นะครับ
กลางคืนปลามันต้อง กลางวันมันก็ จะแบบมันก็กินแต่ว่ามัน มีคนใน TikTok ไอ้สัตว์ถามกูไม่เลิกเมื่อวานนี้บอกว่าโอ้โหพี่ก็ถาม
ดูกันต่อครับ เหลือไม่ยาวเท่าไหร่มั้งเส้นนี้
30แล้วมั้ง
ประมาณ30ตัวเบ็ดนะครับ
โอ้ป่า เฮ้ยมาแล้วแห
มาแล้วครับ จะหลุดหรือเปล่าครับ
สองตัวเลย
<laughs> กระแหทองครับ
เดี๋ยวไม่ไปนะ นี่มันอยู่บนโคตรอะน้ำมันตื้น
ตรงนี้บริเวณที่เราอยู่ตรงนี้เป็นเนินทรายโขดทรายนะครับช่วงน้ำหน้าแล้ง ตรงนี้เป็นเนินทรายแล้วเขานั่งตกปลากันนะบริเวณนี้ ตอนนี้น้ำมันท่วมอยู่นะครับ ท่วมเนินทรายอยู่2 แต้มครับ กระแห
เฮ้ยหัวหมูลาย
ฮะ
หมูลายดำ
ปลาหมูเหรอ เมื่อไหร่จะถึงฤดูการขายปลาหมูวะที เฮ้ยมันขยง หินขยงหมู มีไหม ถึงในแค่ไหนเนี่ย
ใหญ่
หน่อยเดียวก็จะหมดแล้วมั้งเนี่ย
เออ
ไม่ได้เลยให้สั่งให้กระแหมา2 ตัว
ตอบ
อะไรวะ
ปลาซุปเปอร์โบนัสที่จะได้บ่อยเกินนี่ก็ไม่ได้ เกินไป เออก็กินนี่ไง
นี่ไอ้มาแล้วสักว่า เอาไปใส่น้ำเดี๋ยวก็หลุดแล้วกัน
กี่โมงแล้ว
6:45
มันอยู่เลาะไม่เกี่ยว ไอ้จะว่าอยู่แล้วเนี่ย
ไม่มีเป้าหมายที่แท้จริงมาให้เพิ่มไหมเนี่ย เฮ้ยว่าไม่ดึงแรงยังเล่า
อุ้ย ไง
มาแล้วเป้าหมายที่แท้จริง
ไก่ปลาแดง ปลาแดง
นี่ปลาแดงครับอันนี้เป็นปลาแดงนะครับราคาดีเหมือนกันครับราคาเท่ากันเลยกับปลาน้ำเงินนะครับ
ราคาแพงกว่า20 บาท
แพงกว่าใช่ไหม
ถ้า
แต่ว่ามันหาไซส์ใหญ่ยากนะครับปลาแดง
มันตัวใหญ่
ส่วนมากเจอไซส์ประมาณนี้ครับปลาแดง
แพงกว่ากัน20 บาท
ไซส์ใหญ่ไม่ค่อยเจอครับ ครึ่งโลครับเต็มที่ก็เจอครึ่งโลปลาแดง
ถ้าน้ำเงิน35ปลาแดงก็37อ่ะ
ตัวนี้เป็นปลาแดงครับ ตัวน้อยๆ เนื้อมันอร่อยจริงนะครับมันแตกต่างนะครับแตกต่างกับพวก สวายเทโพลึงนะครับมันต่างกันเลยครับ เวลากินไปแล้วรสสัมผัสมันต่างกันเลยครับ มีก็เฮ้ยปลาอะไรวะ
ใช่ใช่แน่ใช่แน่
น้ำเงิน
แต่เงิน
น้ำเงินมาอีกแล้วครับ น้ำเงินมาอีกแล้วครับ เฮ้ยติดเยอะป่ะนะโอ้โหหน่อยเดียวเอง นี่ครับน้ำเงินครับครึ่งโลครับตัวนี้
กว่า7 ขีด
แจ๋ว เฮ้ย
โดดเหี้ย
<laughs> โดดนะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จะโดด
เอ้ยยัดเข้าไป
เฮ้ย
ตื่นเต้นขนาดขึ้นเรือมาแล้วยังตื่นเต้นเลย
ไม่ได้ดิเดี๋ยวคนตัวเป็น200
<laughs> นี่น่าจะได้ร่วมพันแล้วนะครับ
หมด
เช้านี้โอเคหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นเบ็ดลาวกันต่อครับอีก5เส้นครับ ก็ช่วงนี้ผม ไม่ค่อยว่างนะครับ ก็เคลียร์งานที่สวนตัดคารั้วครับจะล้อมรั้วสวนนะครับ ตัดต้นไม้ บ้าง เลี้ยงไก่ด้วยครับช่วงนี้ เลยไม่ค่อยได้มาถ่ายนะครับ
ต้องอย่างนี้
ไปครับไปดูเบ็ดลาวกันต่อครับ นะครับเบ็ดลาวเราครับแต้มแรกมาแล้วครับ สั่งกวาดครับ เหยื่อเป็นจิ้งหรีดนะครับผมบอกผิดไปนะครับเหยื่อเป็นจิ้งหรีดนะครับไม่ใช่ลูกปลานะครับ เหยื่อเป็นจิ้งหรีด
เงินไหมเงินไหม
เขาลงอะไรมาเดือไง
ฮะ
มาเดือ
กล้วย
ครับก็ผลงานรวมวันนี้ครับ ถือว่า ดีมากๆเลยครับวันนี้ มีเบ็ดตามน้ำนะครับมีเบ็ดตามน้ำครับ ตัวแรกก็เป็นปลาแดงนะครับปลาแดงตัวเล็กครับแล้วก็มีน้ำเงินครับ น้ำเงิน4ตัวครับน้ำเงิน4ตัวเลยแล้วก็ปลาแดง1ตัวนะครับ แล้วก็มีสวายมาอีก3ตัวครับสวายหลุดไปตัวหนึ่งนะครับหลุดไปตัวหนึ่งแล้วก็ปล่อยไปตัวหนึ่งครับสวาย ผลงานเบ็ด ตามน้ำนะครับ ส่วนเบ็ดราวนั้นเราได้สังกวาดมานิดหน่อยครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ถ่ายมาแค่ช็อตเดียวนะครับสังกวาด นิดหน่อยครับเนี่ยก็เป็นผลงานจาก ก็มีสังกวาดจากเบ็ด ตามน้ำด้วยนะครับแล้วก็เบ็ดราวนิดหน่อยแล้วก็เบ็ดราวเราได้ ปลาลึงตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งครับโลกว่าได้ครับปลาลึง ครับวันนี้ถือว่าคุ้มค่าเลยครับเช้านี้ ได้แบบ super bonus เลยครับ ปลาราคานะครับปลาราคาปลาน้ำเงินครับ โอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดอก